สวัสดีค่ะแม่มาคนนี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Ratchapruek Lanna Boutique บอกเลยว่า ถ้าได้มาแถวแถวสวนสัตว์ไนท์ซาฟารีหรือพืชสวนโลกมาแวะพักที่นี่ได้ คือบรรยากาศดีน่าอยู่ วันนี้ยังไม่อยากเช็คเอาท์เลย อยากจะนั่งเล่นอยู่ต่อที่นี่ เพราะว่าอากาศดีมากๆ ตอนขับรถเข้ามารู้สึก เหมือนกับว่า เราพลาดอะไรหรือเปล่า เพราะข้างหน้า ค่อนข้างแคบ แต่พอเราเข้ามาข้างในตรงกลางเขาจะเป็น ประมาณนี้ ตรงกลางเขาจะเป็นประมาณนี้ค่ะ คือเหมือนเป็นเมือง อยู่ข้างในแล้วก็ห้องพักก็จะล้อมรอบ เป็นสี่เหลี่ยมมีสระว่ายน้ำด้วย แต่ข้างหน้าจะแคบ จอดรถแล้วเดินเข้ามาก็จะเจอกับพื้นที่ของตัว Ratchapruek Lanna Boutique เป็นสวนแล้วหน้าห้องเขาก็จะมีเก้าอี้นั่งแล้วบานหน้าต่างคือเขาเปิดเต็ม4บาน แล้วภายในห้องคือสะอาดกว้างน่าอยู่มากๆ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ จริงเราเข้าพักตั้งแต่เมื่อคืนตอน4 ทุ่มกว่าอันเนี้ยมีทั้งหมด3ชั้นไม่มีลิฟต์ เราก็เลือกพักชั้น1นะคะ เดินไม่ไหวแล้ว อันนี้เป็นบรรยากาศด้านในนะคะ เขาจะโอบล้อมจัดสวนไว้ข้างใน ข้างนอก ตอนเข้ามาจะตกใจ เพราะมันไม่มีอะไรเป็นแค่ต้นไม้แล้วก็มีที่จอดรถ พอเดินเข้ามาก็จะพบกับบรรยากาศแบบนี้ เป็นแบบห้องพักแบบนี้นะคะ ก็จะมีทางเดิน นี่เมื่อวานที่ขึ้นดอยไป ถ้าเจอแบบเนี้ย เสียค่าถ่ายรูป ค่าหัวคนละ30 แต่เราไม่ได้เสีย <laughs> เรามาถ่ายที่นี่แทน เพราะวันนี้เราจะไปพืชสวนโลก อันนี้ก็จะเป็นหน้าห้องของแต่ละห้องที่เราพักนะคะ เขาก็จะเป็นแบบเนี้ยบานเสียมเปิดได้4บาน แล้วก็มีเก้าอี้ให้นั่งเล่นด้านหน้าห้องนะคะ แล้วก็ เนี่ยหน้าห้องอ่ะทุกห้องก็จะได้แบบ ถ้านอนอยู่ทั้งวันอากาศเย็นมาก แต่ไม่ถึงกับหนาวมากประมาณ28 องศานะคะ สบายๆ อากาศดีก็จะได้วิวแบบเนี้ย ทุกห้องเลยสวยบรรยากาศดีติดใจ อยากนอนอยู่ต่อไม่อยากเช็คเอาท์เลยที่เนี่ย นี่แล้วก็มีการปลูกต้นไม้ตลอดเวลาปรับปรุงตลอดแล้วก็ประทับใจตั้งแต่พนักงานเมื่อคืน คือจอง ห้องมาจองถูกวัน น้องก็หาข้อมูลไม่เจอ เช็คไปเช็คมา <laughs> บอกว่าเรามาเดือนพฤศจิไปจองห้องเดือนธันวา น้องเขาบอกไม่เป็นไรพี่ ยังมีห้องว่างอยู่2ห้องพอดี ก็เลยน้องเขาก็ดำเนินการแก้ไขให้ก็เสียเงินเพิ่มแค่30 บาทค่าเปลี่ยน จองระบบออนไลน์ผ่าน Agoda ค่ะ ตอนแรกคิดว่าเสียเงินฟรีแล้ว ไม่ได้คืนแน่นอนเลย ดีน้องบริการดีมากน้องบอกไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวโทรติดต่อให้ดำเนินการให้ครบ เนี่ยได้ดอกไม้เหมือนของปลอมอะแต่มันคือของจริงอะเขาดูแลต้นไม้ดีมาก ตรงนี้เป็นส่วนของลานทานอาหาร เดี๋ยวเราจะทานอาหารแล้วเราก็จะต้องออกเดินทางไปกันต่อแล้วนะคะ นี่ สวยจริงที่เนี่ยมันเป็นแบบ Ratchapruek Lanna แล้วก็บูติกผสมผสานกันไปในตัว มีสระว่ายน้ำตรงนั้นด้วย แต่คงไม่มีใครว่าย อากาศเย็น แล้วก็เนี่ยพื้นที่ดีสะอาดสวยน่าอยู่เนี่ย เฟิร์นก็แบบสภาพสมบูรณ์ 100% แล้วก็รู้สึกแบบได้รับมิตรภาพระหว่างเพื่อนที่ห้องพักตื่นเช้ามาเปิดประตูเจอหน้ากันก็เหมือนทุกคนก็ยิ้มใส่กันเหมือนกับประทับใจ เจ้าหน้าที่ก็น่ารักเรียบร้อยมาก เดี๋ยวเราจะทานอาหารกันแล้วนะคะ เนี่ยถ้าใครมา Ratchapruek Lanna Boutique ฝากไว้ด้วยนะคะ อากาศดีมากๆ อยากให้มาพักอะ เนี่ยมาพักสักอาทิตย์หนึ่งนะ พักที่นี่ยาวๆนะ อากาศดีจริงๆ มันมีความเป็นต้นไม้ล้านนาด้วย
มาเอาอะไร
บูติกด้วยนะคะ
เอาน้ำเปล่าหรือเอาอะไรต่อ
สวัสดีค่ะ